โอ้โห ทุกคนฟังแล้วนกรู้สึกดีใจกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ดีใจกับคนไทยเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าในที่สุดประเทศไทยก็มาถึงจุดนี้จนได้ สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกึมมุเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็มาพบพ้อกับนกเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะ แล้วในช่องสาวลาวบ่าวกึมมุนี่นะ นกกะจิลงคลิปทุกมื้อละเด้อ พี่ๆ FC ท่านเลยที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะคะ นกก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีงานเยอะมากค่ะ แล้วมาในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเวลาลงคลิปมากขึ้นนะคะ พี่ๆ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องน้อยๆ ก็ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆ เพื่อให้หัวใจของนกได้พองโตด้วยนะคะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะ นกก็จะพาทุกท่านมาพูดเกี่ยวกับเงินบาทไทย แล้วก็ส่องความคิดเห็นของชาวไทยเกี่ยวกับเงินบาทไทยกันนะคะ และในวิดีโอนี้นกก็จะพูดลาวปนไทย ไทยปนลาวนะคะ ถ้าว่านกพูดอะไรผิดพลาดไปนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ มาเข้าประเด็นของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับประเทศไทยกับคนไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเงินบาทติดอันดับท็อปของโลก และก็ยังถูกยกให้เป็นดอลลาร์แห่งอาเซียน เงินไทยจะกลายเป็นค่าเงินสากลโลก โอ้โห ทุกคนฟังแล้วนกรู้สึกดีใจกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ดีใจกับคนไทยเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าในที่สุดประเทศไทยก็มาถึงจุดนี้จนได้ ก็ดังที่เรารับทราบกันนะคะว่าในณตอนนี้นะคะ ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับประเทศไทยนะคะ เขาใช้เงินไทยในการใช้จ่ายสิ่งต่างๆได้อย่างสะดวกสบายแล้วค่ะ แล้วค่าเงินบาทไทยนะคะ ก็มีเสถียรภาพมาก ใครที่มีเงินบาทไทยในการครอบครองนะคะ โอ้โห ยิ้มกลิ่มเลยค่ะ เพราะว่าค่าเงินบาทไทยนะคะ มีความเสถียรภาพเป็นอย่างมาก ถ้าว่าในช่วงเศรษฐกิจที่มีการแปรปรวนนะคะ เงินบาทไทยในช่วงขาลงใช่ไหม ก็จะลงไม่มาก แต่ว่าจะคงความเสถียรภาพไว้แบบสุดยอดเลยค่ะ แล้วถ้าหากว่าเป็นพูดถึงเทียบกับเป็นเงินกีบนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะคะ ทุกคนก็ดังที่ทุกคนรับทราบกันนะคะ ว่าในช่วงนี้เงินกีบเนี่ยอ่อนค่ามาก อิงตามสภาพเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็โควิด แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเทียบ 1 บาทไทยเนี่ยนะคะ ก็จะถูกอยู่ที่ 650 กีบนะคะ ถ้า 10,000 บาทก็จะตกอยู่ที่ 6,500,000 กว่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าว่าเราเก็บเงินกีบไว้ค่าความเสถียรภาพทางด้านการเงินเนี่ยมันก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ ถ้าใครมีเงินบาทไทยเยอะๆเนี่ยโอ้โห ยิ้มกริ่มเหมือนที่นกพูดเลยค่ะ แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับประเทศไทยมากๆ และในความคิดของนกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเงินบาทไทย ในอนาคตอันใกล้นี้ ภาษาไทยก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ เกี่ยวกับการที่อาจจะนำไปใช้เป็นภาษากลางในแถบอาเซียนนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านติดกับประเทศไทยนะคะ พวกเขาก็จะนิยมพูดภาษาไทยใช้เงินบาทไทยสินค้าอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยหมดค่ะ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะอีกนานแค่ไหนแต่นกก็คิดอยู่ในใจแล้วนะคะว่าอาจจะใกล้ๆเนี้ยค่ะ และเกี่ยวกับประเด็นเรื่องข่าวที่เงินบาทไทยติดอันดับท็อปของโลกนะคะ นกก็ได้ไปเห็นความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยนะคะ แล้วนกก็สนใจนกก็อยากจะเอามาอ่านให้พี่ๆได้รับฟังกันด้วยค่ะ ซึ่งพี่ๆคนไทยท่านนี้นะคะ เขาก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้เกี่ยวกับเงินบาทไทยเอาไว้ว่า ไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียนะคะพ่อค้าแม่ค้ายังรับเงินบาทด้วย ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนไปสิงคโปร์กับมาเลเซียนะคะ เงินบาทไทยก็สามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่นั่นได้อีกด้วย และชาวไทยท่านถัดมานะคะ เขาก็ได้บอกอีกว่า เพราะธนาคารแห่งประเทศไทยซื้อทองคำสำรองเยอะมากทำให้เสถียรภาพการเงินแข็งแกร่ง อันนี้นะคะคือเรื่องจริงเลยนะคะทุกคนค่ะ และความคิดเห็นถัดมานะคะ เป็นเพราะไทยผลิตสินค้าหลากหลายเป็นที่ต้องการจึงส่งผลให้ดีต่อเงินบาท ความคิดเห็นถัดมาค่ะ ถ้าเงินทุนสำรองและทองคำมากเพียงใดเงินบาทไทยก็จะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น และความคิดเห็นต่อมานะคะก็คือ ชาติในอาเซียนรอบด้านไทย ใช้เงินบาทเป็นเงินหลักกันหมดแล้ว เพราะสกุลเงินประเทศตัวเองอ่อนด้อยค่าในสายตาของชาวโลก แล้วเนี่ยนะคะก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่นกได้ยกมาอ่านให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้นะคะ แต่ละคอมเมนต์บอกเลยว่ามันคือความจริงนะคะทุกคนค่ะ ก็รอติดตามดูกันตอนต่อไปนะคะว่าเงินบาทไทยแล้วก็ภาษาไทยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่พอเมื่อนกได้เห็นข่าวเงินบาทติดอันดับท็อปของโลกก็ทำให้รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ แล้วสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ นกก็จะขอเอาแค่นี้ก่อน แล้วพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์บอกนกด้วยนะคะ แล้วคลิปวิดีโอเนี้ยถ้านกพูดอะไรผิดไป นกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ และใครที่เข้ามารับชมรับฟังยังไม่ได้กดติดตามช่องสาวลาวบ่าวกึมมุ ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ ก่อนจะจากไปนกก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ